โชว์ความหล่อหน่อยเร็ว แม่รักเขาอยากเห็นเองไปออกไปโน่นออกไปโน่นไปไป ออกไปที่โล่งๆไปเร็ว ไปโชว์ความหล่อก่อนไม่ต้องมาปีน <laughs> ไปลูกไป ออกไปเร็ว ไป ออกไปโน่นไหมนะ come on come on ทองหล่อ ทองหล่อเอ้ยรู้จักชื่อตัวเองด้วยทองหล่อครับเดี๋ยวแม่จะถ่ายวิดีโอไม่ต้องมาปีนถ่ายโชว์แม่รักเองหน่อยเนี่ยแม่รักอยากเห็นเออแม่รักคิดถึงทองหล่อเออ แม่รักกับพ่อโบคิดถึงทองหล่อ เดี๋ยวจะยกทองหล่อให้แม่รักแล้ว ให้แม่รักเอาไปเลี้ยงเนาะ เออ ยายมีหลายตัวแล้วขี้เกียจเลี้ยงแล้ว ไหนว่า ทองหล่อ มาโชว์ความหล่อก่อนโอ้ย ซนจริงเลย ทองหล่อ ไหนล่ะไหนล่ะ แดดกำลังออกไหนทองหล่อ ความดื้อนะโอ้ย ไปแกล้งพ่ออืม ทองหล่อมานี่ก่อน <laughs> ไม่ได้ถ่าย